สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม พระผงจตุคามรามเทพ ปัดทอง จังหวัดนครศรีธรรมราช ด้านหน้าเป็นองค์จตุคาม ส่วนด้านหลังเป็นเจดีย์เนื้อมวลสารผสมผงมงคลมากมาย เช่นผงหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ผงว่านวัดพะโคะ ผงว่านวัดดีหลวง ผงว่านหลวงพ่อ นองวัดทรายขาว ผงสมเด็จบางขุนพรหมปีศูนย์เก้า บางขุนพรหมปีหนึ่งเจ็ด บางขุนพรหมปีสามหนึ่ง และผงพระหลวงปู่ทวดรุ่นพินัยกรรมปีศูนย์ห้า ผสมผงร้อยแปด ผงสมเด็จวัดระฆังรุ่นร้อยปี ร้อยแปดปี และร้อยสิบสองปี ผสมผงวัดปากน้ำภาษีเจริญรุ่นสี่ รุ่นห้า รุ่นหก รุ่นเจ็ด และผสมว่านหลวงปู่ทวดรุ่นแรก วัดวิเศษการ ผสมว่านหลวงปู่ทวดวัดพิชัยญาติการาม มวลสารเก่าสามร้อยเก้าวัด ไข่มุกทะเล มวลสารวัดพระมหาธาตุนครศรีธรรมราช เปลือกหอยสัง พญาสมิงเหล็ก ผสมธาตุเหล็กไหล ผงตะไบทองคำ มีพิธีพุทธาภิเษกยิ่งใหญ่ โดยเกจิอาจารย์ อาทิเช่นหลวงปู่แย้มวัดตะเคียน หลวงพ่อพูนวัดบ้านแพน หลวงปู่ทิมวัดพระขาว และเกจิอาจารย์ดังอีกหลายองค์ วัตถุมงคลรุ่นนี้ จะเด่นในด้านโชคลาภ ทำมาค้าขาย คุ้มครองป้องกันภยันตรายเป็นเลิศ มีประสบการณ์ดี องค์นี้เป็นเนื้อก้นครก ผสมดินกากยายักษ์ ตามประวัติ องค์จตุคามรามเทพ เป็นเทพรักษาวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดนครศรีธรรมราช มีสององค์ คือท้าวขัตตุ คามและท้าวรามเทพ ซึ่งเดิมในความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ ว่าเป็นเทพชั้นสูง ท่านถือเป็นเทวดา รักษาพระบรมธาตุ สถิตอยู่บนบานประตู ทางขึ้นพระบรมธาตุ ในปี สองห้าสามศูนย์ ครั้งมีการตั้งดวงเมืองนครศรีธรรมราชขึ้นใหม่ จึงมีการอัญเชิญจตุคามรามเทพ ไปสถิตณที่นั่นเป็นต้นมา อีกหนึ่งตำนานเชื่อกันว่า องค์จตุคามรามเทพ เป็นกษัตริย์ในอาณาจักรนครศรีธรรมราช มีพระนามอย่างเป็นทางการว่า พระเจ้าจันทรภานุ เป็นกษัตริย์องค์ที่สอง ของราชวงศ์ศรีธรรมาโศกราช เชื่อว่ามีพระวรกายเป็นสีเข้ม เป็นกษัตริย์นักรบที่แกร่งกล้า เมื่อสถาปนาอาณาจักรศรีวิชัย จึงได้สมญานามว่า ราชันดำแห่งทะเลใต้ หรืออีกราชสมัญญาหนึ่งว่า พญาพังพกาฬ และต่อมา สำเร็จวิชาจตุคามรามศาสตร์ และทรงบำเพ็ญบุญเพื่อสร้างบารมี และอธิษฐานจิตเป็นพระโพธิสัตว์ เพื่อบรรเทา ทุกข์ และบำรุงสุข ให้แก่มนุษย์ทั้งปวง และเชื่อว่าเป็นกษัตริย์ ผู้คุ้มครองดูแลบ้านเมือง ทั้งสี่ทิศ มีความเมตตาต่อมนุษย์ ทุกผู้ทุกนาม เป็นเทวราชโพธิสัตว์ วันนี้ก็พามาชมพระผง จตุคามรามเทพ เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ